อุทยานการค้ากาดสวนแก้วร่วมกับบริษัท Dream Express 7จำกัด เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าภาคเหนือ ปีนี้ยกขบวนโชว์อุลตร้าแมนขึ้นเหนือเพื่อให้น้องๆชาวเหนือได้ชมกันถึงที่ในอุลตร้าแมนไลฟ์ 2011 in Thailand ระหว่างวันที่ 28-30 ตุลาคม 2554 ณ โรงละครกาดเธียเตอร์ ชั้น 5 อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว บรรยากาศภายในงานผ่านไปอย่างคึกคักและสนุกสนาน เรียกรอยยิ้มและความประทับใจได้ตลอดการแสดงอุลตร้าแมนไลฟ์ 2011 in Thailand นอกจากโชว์สุดอลังการจากเหล่าผู้พิทักษ์อุลตร้าแมนแล้ว ยังมีกิจกรรม Meet and Greet อุลตร้าแมน หุ่นจำลองอุลตร้าแมนให้ผู้ชมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก รวมถึงบูธขายของเล่น ซีดี เสื้อผ้าและของที่ระลึก จากเหล่าผู้พิทักษ์อีกมากมายหลายชนิด เรียกความสนใจจากเด็กๆตัวเล็กตัวน้อยได้อย่างมากเลยค่ะ
เอาล่ะ โอ้โห วันนี้ใส่หมวกอุลตร้าแมนมาด้วยนะเนี่ยเอาล่ะยิ้มไว้นะนับหนึ่ง สอง สามเรียบ
อุลตร้าแมนไลฟ์ 2011 in Thailand เป็นอีกหนึ่งโชว์คุณภาพจากกาดสวนแก้ว ที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามและสร้างความประทับใจให้กับทุกครอบครัว ได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบการแสดง เรียกได้ว่าใครพลาดไปเสียดายแย่
โอ้ไม่ทันเหรอคะไม่ทันเหรอคะโอ้ไม่ทันไม่ทันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะคุณพ่อคุณแม่